โลมังกรฟ้าครับ
อืดว่ะ
draw charge
ขอ ต้อนรับสู่ล้านเน็ตเรามี
and draw call ดอมบังเกอร์ไปช่องขวาครับ
โอ้โห
สวมใส่หมัดครับเลือดเหลือสิบ
โอ้ มึงถ่ายวิดีโอกันทำไมกูอยากรู้
ดอมบังเกอร์โจมตีย้อนกลับ
ไม่ต้องรู้หรอกเรียกเป็นความลับ
เทดู
เออไว้ดู
เขาเลือดสองครับ
ดูครับเหลือหกครับ
ยังไม่จบเลย
อ้าว
เรามีเกมเป็นล้านเลือกเข้าไปดูว่า
ตีครับ
เหลือสี่
บอกว่าเรามีเกม
ผ่านแล้วครับ
จะเปิดหนัง
สี่เกตเลยกลัวจังเลย
ขอดูมือคุณหน่อยดิมาร์ค
ดูรายการนี้อย่าลืมกด subscribe
ไม่กดหรอกกูไม่พูด
กูกลัวมากอ่ะ
เฮ้ยกูเล่นกูเล่นด้วย
โอ้ยมาร์คมือมึงดีมากเลยขอดูดิมาร์ค
สี่เกต
กูเตะ
ไอ้มาร์คขอดูมือมึงหน่อยดิ
อะไรนะ
ขอดูมือมึงหน่อยเฮีย อะไรไม่เห็นเลยว่ะ
อ๋อตอนนี้แบตตา
มาร์ค
ตบกลาง
กล้องก็จะหมดแล้วนะครับ
โล่มังกรฟ้าครับ
โอ้โลมังกรฟ้ามันไม่ติดอาวุธละมาร์ค
พยายามจะลง
ไม่ตัดริบบิ้น
กลางครับ เหลือแปดครับ
ตบกลางหลังพี่
แม่งเล่นมั่วกันไอ้เหี้ย
เริ่มเป็นเก้าครับ
โอ้ โคตรดีเลยครับ
ชาร์จแอนด์ดอ
โอ้ย
นี่ครับผม
เออลอลิงสเลสกูมาแล้วต้องโดน
ชิบหายแล้วครับเจอไอ้นี่เข้าไปครับลอริงสเลส
ไอ้พร้อมซูมซูม
เฮียอะไรครับ ซูมเข้าไปดิ
ซูมอย่างนี้มึงก็ซูมได้อีก
โอเค
ดาร์กอนโวปะทะอะไรนะดาร์กเน็ตปะ
แล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับดราก้อนเวิลด์กับดาร์กเนต
ดาร์กเป็ด
ครับ
จบแล้ว